หลานกินบ่หมดยายกิน กินข้าวเช้ากับหลานจ้า เด็กหน่อยมียิ่งเนาะมึงเนี่ย เป็นนั่นสิ ลมเย็นดีดี ลมไหม จะน้อย สิพัดแดดเข้ามาก็สิได้เข้าห้อง เล่นพุ่นละ เล่นอยาวานใส่กันเด้อ อยาวานใส่กันเด้อ สวัสดีค่ะ อะไรอะลูก อ๋อจะใส่ใช่ไหม ยายได้ยายใส่ให้ เอามือมา อยู่เฉยๆยายจะเป็นคนยัดเอง อ่ะโอเค ไปเล่นซ้ายเอามือตาผู้ละข้าง แม่นค่ะอยู่ที่มันเดินกว้าง อารมณ์เขาก็ ดี พัฒนาการเขาก็ ไวเก่ง อยู่กับธรรมชาติ อะไรนะคะ ไม่เล่นชายแล้วไม่เล่นชายแล้วหนูจะเล่นอะไรลูก หนูจะเอาออกใช่ไหม ขอบคุณค่ะยังคะ ไหนขอบคุณค่ะหน่อยค่ะ จ้า อาทิตย์ไป เมื่อเมื่อคืนนี่ บาบิวมาแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยังลูกขอบคุณค่ะก่อนค่ะก่อนค่ะก่อน ไปแล้ว เมื่อคืนนี่ว่ามันนั่นนั่นเนี่ยค่ะว่ามันย้ายตังเฮ็ดคอนเทนต์นี่มันเข้าน้องเพชรน่ะเข้าไปจริงๆห้องน้ำน่ะ อาบน้ำให้แล้วใส่แพมเพิร์สแล้วเรียบร้อย เพิ่นสิเข้าไปเอาหยังบุในห้องน้ำ ทีนี้ก็เลยถามน้องพลอยว่าน้องอยู่ไส น้องน้องอยู่พุ่น อยู่พุ่นมีแต่ว่าอยู่พุ่น เฮ้ยนางไปเอ้า เอาผู้ใดล็อกประตู น้องเพชรจ้าเพิ่นว่า มีในห้องน้ำอีหลี ล็อกเจ้าของ แต่ว่ามันบ่เป็นหยังเพราะว่าย้ายมือกุญแจทุกห้องอยู่ ก็เลยพากันเปิดเอาก็เลยเอาแต่ว่าน้องน้องพลอยน่ะ พอจะย้ายเอากุญแจมาน้องน้องพลอยก็อยากเปิดให้น้อง บ่ทันได้โดนนะคะแป๊บเดียว บ่ว่าได้พอสี่ย่านดอก เด็กหน้าเด็กหน่อยในห้องน้ำเมื่อคืนนี่ เขารู้เรื่องอยู่ เขาเคยเขาเคยปิดเทื่อนึงเราอยู่นำกับแม่ อยู่บ้านขอนแก่นน่ะ แต่ก็เคยได้เพราะว่า ไอ้ก่อนก่อนมันคนละอย่างเนาะก่อนอยู่หันมันหมุนทางไหนแล้วมันก็ออก อันนี้มันตัวนี้มันตัวตัวใหญ่คอ บ้านขอนแก่นมันก็เลยหมุนบ่ออก ขอบคุณ ความหวังดีนะคะที่ให้น้องแต่ว่าตากับยายก็ดูอยู่นะคะตลอดนะคะ ยายไม่ได้ว่าจะเอาแต่คลิปนะคะไม่ใช่คืออยากให้ดูว่า นอกจากเด็กหน่อยสองคนมันห่วงกันในซื้อที่ย้ายลงให้เบิ้งน่ะสมมติว่าใส่ใส่บ่ลูก สมมติว่าไอ้เด็กมันเข้าไปแล้วอีกคนหนึ่งหาไม่เจอจังเเขายังห่วงกันเขาห่วงอะไรกันนั่นสิแหม่ ยายบ่ได้ว่ายายสิเอาคลิปเด้ อยากให้เบิ้งความน่ารักของเขาเห็นมันเล็กน้อย ฮะ ใครส่งดาวหนึ่งพันดวงให้หนู J J A D E J A D E เจ็บแพมไม่อย่างง้อมันเนาะ ขอบคุณนะคะหนึ่งพันดวงเลย ป๊าด ขอบคุณมากมาย ขอบคุณโอ้ยยายมีกำลังใจไล่ให้เบิ้งเราบัดนี้คันเป็นจังซี่ แล้วให้ดาวมากสิแล้วเนาะโอ้ยเบิ้งนะคุณนะขอบคุณหลายๆส่งมารัวๆเลยคุณนะ โอ้ยขอบคุณค่ะ แล้วก็น้องชมพู่น้องชมพู่ใช่ไหมสามสิบห้าดวง น้องชมพู่น้องชมพู่ ขอบคุณค่ะ น้องชมพูน้องชมพูน้องชมพูขอบคุณค่ะ เมื่อวานนี่ก็ไปงานอยู่โรงเรียนเพิ่นก็เลยอั่น ก็เลยลืมไล่สดกับตัวย้ายก็ได้ หาแต่ยากไปกลับมากับมานวดนวดขาเจ้าของอีกนวดไปใส่ละมันแล้วขี้ดินซ้ายขึ้นเทิงใส่เทิงบันได เขาเล่นนั่นสินะคะ ขอบคุณนะคะ ปาร์ตี้ดาวกันแล้วปาร์ตี้ดาวสำเร็จแล้ว อะไรลูกใส่ใส่มือให้ยายใส่ให้เหรอคะ เต้นเต้นให้ยายดูก่อนได้ไหม น่ารักบ่มูจะว่าหลานคอยอ่ะจ้าน่ารักจ้าเอามือมาลูก ข้างนี้นะคะ หนูจะไปทำอาหารเหรอคะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใหม่ก่อน ใส่ได้ก่อนอึ๊บอ้าวบายค่ะ กินข้าวแล้ว เขาเขาก็กินแล้วส้มเขียวหวานก็กินแล้วหาไม่กินกับ อัน อันนี้เลยล่ะก็น้ำก็อาบแล้วดินี่ อาบน้ำแตะเช้าเลยมื้อนี้ น่ารักจังเลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาย มันก็มองได้สองมุมเนาะมันก็มีลบกับบวกเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็สิคิดว่ายายก็สิหาคลิปนำหลานนะบ่แม่น ยายตั้งใจอีกแบบนึง <laughs> ผู้ลางคนก็คิดไปอีกแบบนึง คือเพิ่นคลิปมื้อนั่นล่ะที่เขาเจ้าว่า ยายอัน อัน คือหัดเข้าห้องน้ำได้แล้วจังซี่นะ ยายหัดอยู่เด้อค่ะกำลังหัดหัดอยู่แต่ว่าเขาเว้าบ่ทันได้เป็นเขาบ่ทันได้บอกว่า ยายปวดขี้เขาบ่ทันได้ว่า ยายปวดอึเขาบ่ทันได้ว่าปวดเหี่ยวเขาก็บ่ทันได้ว่าเขากำลังเริ่ม เริ่มที่สิเว้าเขากำลังเอิ้นตายายแล้วบัดนี้เวลาล้างก้นนั่นล้างแพมเพิร์สบ่ยายขอแพมเพิร์สยายก็หัดให้เขานั่งนั่งแล้วก็ให้เขาล้างสีดน้ำใส่เขาก็เอามือใส่เป็นแล้วเด้เขาก็มือล้างล้างก้นล้างปีเขาเรียบร้อยเขาเฮ็ดเป็นแล้วกำลังเฮ็ดนี่ กำลังฝึกไปเรื่อยๆนะคะนี่แหละสาเหตุที่บ้านเนี่ยเอาเด็กหน่อยไปโรงเรียนก็คือเขายังไม่บอกยังไม่เป็น เนี่ยเขาให้เขาเว้าเป็นก่อน ตอนนี้ยายกับตาก็เอาได้อยู่เพราะอยู่ในความดูแลของตากับยายก่อนฝึกเบื้องต้นให้คุณครูเพิ่นก่อนห้าขันไปพุ่นเพิ่นก็สิเมียเนาะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนี้ล้างก้นเป็นเว้าให้แม่เพิ่นฟังแล้ว ดีแม่เพิ่นว่าเก่งแท้เพิ่นก็ดีใจเด้คันแม่เพิ่นว่า เก่งจังเลยแม่เพิ่นว่าเพิ่นดีใจ คือพยายามบอกอยู่ แต่ตอนนี้ดูสีหน้าแล้วรู้สึกว่าถ้าเขาปวดอึเขาสิเมื่อเมื่อนั้นน่ะมันสี่ทุ่ม มันก็เลยว่าเอ้ามันเป็นหยังคือว่านอนเด็กน้อยสองคนนี่ แต่บ่งอแงเด้ก็เล่นแต่ว่าหังบ่นอน เล่นวันนี้ วันนี้ล่ะ แฝดน่ะมันสิเป็นแบบทำอะไรเหมือนเหมือนกันเล่นด้วยกันแล้วก็อึก็จะอึพร้อมกัน แล้วเมื่อคืนทางคักเด้อลูกกินนมลูกขึ้นพร้อมกัน เขาจะลุกอยู่ประมาณเที่ยงคืนแล้วก็ตีสาม แต่ว่าคันได้จับเห็นย้ายนี่ก็แล้วไปคันตื่นอยู่ไหลไห้ช่วงนี้ไหลภาวะเพราะว่าเขาเล่นเขาเล่นเก่งแล้วเขาเริ่มเล่นเป็นเขาก็เริ่ม แดดเด้อลูกแดดเด้อแดดเด้อแดดเด้อ เออขอตังค์หน่อยขายของกัน เขาก็เริ่มมัน อันอันอันไห้ไรไห้ไรหยังธรรมดา ให้กันพ่อย้ายไปตบดากแล้วก็เศร้าสินะ คือตะตะกี้ให้ผู้ผู้พลผู้เพชรนั่นให้นอนกับยายบี พลอยนี่สินอนกับยายเดี๋ยวนี้คือมานอนนำยายหมดทุกคนแล้วตอนนี้ อะไรลูกอะไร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 ลูกอะไรอะไร เสียงอะไร